สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัทไฟแรงจำกัด บริษัทบ้านข้าวหอมจำกัด เสนอ บันทึกเมืองไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สกู๊ปพิเศษบันทึกเมืองไทยของเราวันนี้นะคะ ก็มาเจอกับคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะปุ้มไม่ได้มาคนเดียวนะคะปุ้มมีพิธีกรคนใหม่ของเรามาแนะนำด้วยค่ะ
ตุ้ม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 นะคะปิยนุชเจริญวานิชนะคะ สวัสดีพี่ปุ้มด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ซึ่งน้องตุ่มนะคะ ก็จะมาทำหน้าที่พิธีกรคนใหม่ต่อจากปุ้มนะคะ
ค่ะ แต่พี่ปุ้มค่ะวันนี้ยังไงเนี่ยเราสองคนนะคะก็มีเรื่องราวดีๆค่ะ
ค่ะ
เกี่ยวกับในบันทึกเมืองไทยเป็นเรื่องดีๆ
อือฮึ
ที่จะมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ นั่นคือเรื่อง
นั่นคือเรื่องก่อนอื่นเลยค่ะ ก่อนจะถึงเรื่องนั้นต้องถามพี่ปุ้มก่อนว่า
ค่ะ
วันนี้พี่ปุ้มเนี่ยมาอัดรายการด้วยวิธีไหนคะ
ขับรถยนต์มา
ขับรถยนต์มา
ใช่แล้ว
น้ำมันเป็นไงแพงไหม
โอ้โหน้ำมันแพงมากเลยช่วงนี้
ใช่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์เบนซินต่างๆ นานา
ค่ะ
ขึ้นราคากันใหญ่เลยนะคะเราก็เลยจะเข้าสู่นะคะในเรื่องของบันทึกน่ารู้นะคะ
ถูกต้อง
ตอนมารู้จักกับรถอีโคคาร์กันเถอะ อีโคคาร์มาจากศัพท์คำว่า Econology Car ซึ่งหมายถึงรถที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเป็นหลัก โดยรถยนต์ที่จะถูกเรียกว่าเป็น Eco Car ได้นั้น จะต้องมี 5 คุณสมบัติหลักดังต่อไปนี้ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเราสองสาวนะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ไปพบกับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยอยู่ที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งที่
ค่ะ
33 ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย หลังจากตลาดรถยนต์ในเมืองไทยค่อนข้างจะซบเซาไปเมื่อครั้งที่เกิดอุทกภัยน้ำท่วมใหญ่ เมื่อปลายปี 2554 ที่ผ่านมา แต่พอย่างเข้าสู่ปีมังกรทอง เริ่มศักราชใหม่ 2555 ตลาดรถยนต์ก็เริ่มคึกคักขึ้นมาอีกครั้ง ก็คงหนีไม่พ้น งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 33 นี่ไงล่ะคะท่านผู้ชม ค่ายรถยนต์กว่า 36 ค่ายในเมืองไทย ต่างตบเท้าเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง ทางผู้จัดงาน ยินดีให้งานงานนี้เป็นแหล่งการศึกษา และเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านวิศวกรรมยานยนต์ เพราะค่ายรถทุกค่าย ต่างก็เล็งเห็นถึงสิ่งแวดล้อมบนโลกใบนี้มากขึ้น จึงพัฒนานวัตกรรมยานยนต์ เพื่อสิ่งแวดล้อม ถ้าน้องๆสนใจ งานนี้จะจัดตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 8 เมษายนศกนี้นะคะ ที่อาคาร Challenger Hall เมืองทองธานีค่ะ แล้วเจอกันนะจ๊ะ น่าตื่นตาตื่นใจมาก ๆ เลยนะคะพี่ปุ้มค่ะ
ใช่นวัตกรรมใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ
ใช่แล้วค่ะ สุดยอดมาก ๆ เลย
และสำหรับสกู๊ปพิเศษบันทึกเมืองไทยของเรานะคะ ปุ้มก็คงจะต้องขอส่งมอบหน้าที่พิธีกรนะคะ ให้กับน้องตุ๋มปิยนุชนะคะ เพื่อที่จะทำหน้าที่บันทึกเรื่องราวน่ารู้จากทั่วประเทศไทยมาฝากคุณผู้ชมกันต่อไปนะคะ
ตุ้มก็สัญญาค่ะว่าจะปฏิบัติภารกิจนะคะ หาเรื่องราวดีๆเนี่ยให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันในช่วงของบันทึกเมืองไทยนะคะ เจอกันได้ค่ะ ทุกวันจันทร์นะคะ เวลา 11:55 น.ก่อนข่าวภาคเที่ยงนะคะ และวันนี้ค่ะเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ มีความสุขกับอาหารมื้อเที่ยงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Pocket Book การเดินทางที่ว่างเปล่า โดยอนัญญาเที่ยงแท้ จะพาทุกคนออกเดินทางสู่ความยิ่งใหญ่ เดินด้วยใจไปด้วยกายหมายนิพพาน สั่งซื้อได้ที่ 0870797800 รายได้ไม่หักค่าใช้จ่ายน้อมใจถวายพระพุทธองค์เพื่อสืบสานพระพุทธศาสนา บ้านสวยบนเนินสูงที่แทรกตัวอยู่ท่ามกลางธรรมชาติบริสุทธิ์ของอำเภอแม่ริม บ้านที่มีความสุขซุกซ่อนอยู่ทุกมุม พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ววันนี้ A Paradise at Home 087 079 7800
จากทุนประเดิมพระราชทาน 100,000 บาท สู่ปฐมบทสถาบันการออมของแผ่นดิน ถึงวันนี้ 99 ปี ธนาคารออมสินได้สร้างรากฐานการออมให้กับคนไทย สร้างความมั่นคงในชีวิต คืนความยั่งยืนสู่สังคม 99 ปี ธนาคารออมสิน เติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย